สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับก่อนที่จะไปชมคลิปความน่ารักนะครับมาอัปเดตงานนี้กันก่อนนะครับบอสบอยซอแอนนะครับเชิญชวนแฟนคลับทุกๆคนนะครับร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับร่วมกับคณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับณวัดบ้านสาราตำบลเสือโก้กอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับในวันที่ สิบสี่ เมษายนที่จะถึงนี้ดังนั้นใครที่อยากจะร่วมทำบุญกับบอสบอยซอแอนแล้วก็ชาวคณะหมอลำใจเกินร้อยก็สามารถที่จะร่วมทำบุญนะครับตามกำลังศรัทธาเลขบัญชีก็ขึ้นไว้แล้วนะครับก็สามารถที่จะโอนเงินนะครับร่วมทำบุญในครั้งนี้ได้นะครับก็สาธุสาธุทุกท่านที่ร่วมทำบุญนะครับ ส่วนวันนี้นะครับจะพามาชมความน่ารักบอสบอยกับน้องพลอยน้องเพชรนะครับซึ่งวันนี้ซอแอนก็หลังจากที่เสร็จงานก็เดินทางกลับมาที่บ้านที่ขอนแก่นนะครับซอแอนก็เพิ่งตื่นมาในช่วงเที่ยงนี่แหละนะครับตื่นขึ้นมาก็เลยมาเล่นกับลูกสาวนะครับให้ลูกบ้านให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับโมเมนต์ความน่ารักวันนี้สิ่งที่ขาดไปนั่นก็คือพ่อบอยนะครับพ่อบอยไม่ได้อยู่นะครับพ่อบอยเมื่อคืนเนี่ยเล่นอยู่ที่สระแก้วนะครับส่วนวันนี้เล่นอยู่ที่สุรินทร์ก็เลยไม่ได้เดินทางมาหอมแก้มลูกสาวนะครับ
เดี๋ยวแม่เอาให้แม่เอาให้หนูไม่เล่นนะเอาแม่แอนเอาให้ จ้าก่อนด้วย จ้าก่อนด้วยจ้าสวยก่อนจ้าสวยด้วย
เมื่อคืนมีคนถามน้องเพชรน้องพลอยมาน้ำมอ
อืมอืมอืม
พัสดุ อันนี้นี่นี่เอา
จ้าก่อนลูกจ้าสวยก่อนลูกจ้าสวยก่อน
สวยจัง
น้องน้อง
น้องพลอย
ป้อนยายหน่อย
เฮ้ย
ยายสวยไหมก่อน
พ่อจ๋าไปไหน อืมเอา นี่นี่นี่อยู่ฝั่งนี้ เอา นี่แม่นี่แม่ โอ้ กำลังยัง
เมื่อคืนนี่จน แม่ยังถามว่า น้องอาร์ตจะว่าได้ปลูกน้องอาร์ตน้องอาร์ตเอาหยังมานำบอ น้องน้องอาร์ตเอากุมารทองมานำบอผู้หลังเมื่อคืนนี่ มันไม่นอนไหมมันเว้า มันเล่นแบบคือยังมีอย่างมานำเลย
อืม
ว้ายธรรมดาสองทุ่มเนี่ยเขาจะนอนแล้ววันถอด เมื่อคืนนี่สี่
มูเจ้าจะพึ่งวินเด้อ
โอ้
ยุ้มกันแล้วยุ้มกันแล้ว
โห เดี๋ยวเดี๋ยว มันสลัด
ของแท้ของแท้
อ๋อสลัดคำทำหนูหนูอย่ามาทำพี่สิลูก โอ้อะไรนะจีจำจำจีจำจำจีจำ เออนั่น
โอ้ย ใครสวยยกมือขึ้น
มีเสียงเลย
เพื่อนน่ะ
หนูไม่หนูต้องชนะใช่ไหมหนูต้องชนะหนูไปแล้วนะ หนูไปแล้วนะ โอ้ยยุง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  โอ้นั่นนั่นนั่น เอ้ย เออยุงอ่ะตีเลย อืมยุง
<laughs>
เออตียุง นี่ตียุง นี่ หนูตียุงยุงก่อน
เขาหอมกันแล้วจ้าหอมกันแล้วก่อนจะออกจากบ้านเดี๋ยวไม่ได้ถ่ายให้ดู
เออตียุงก่อน ตบยุงก่อน
แซวกันนะซื้อพี่น้อง ไม่ดราม่านะเหนื่อย
ตบยุงก่อนตบยุงก่อนตบยุงก่อนตบมือ
เย้
อ่ะมาแล้วมาแล้วมันตะเต่ามาแล้วโยกโยกโยก โยกโยกโยก เมื่อเช้านี้ขอบคุณแฟนคลับน้องเพชรน้องพลอยนะคะเอามะม่วงมาให้
ที่ไหน
นี่อยู่ อยู่บ้านเต่าอะไรไม่รู้อยู่บ้านอีเต่าคนอยู่ในหมู่บ้านเขานี่แหละ
อ๋อ
มาเต็มคันรถเลยรถตู้
เพื่อนนะ โอ้ย
ยายเขาไม่เห็นเขาก็เลยอยากมาดูแต่น้องเพชรน้องพลอยนอนหลับ
ไป
ออกลูกข้างหลัง ไม่ยัง แมงกิน
<laughs>
ไม่เอาแม่ไม่เอาหนูเต้นเลยหนูเต้นไม่ต้องให้ยายอุ้ม อ่ะเต้น
อืม น้องเพชรเราสิมีไฟ
ต้องดูด ต้องดูดให้สูงก่อนใช่ไหม
ผูกแขนอยู่นี่ อันนั้นน้องพลอย
อ๋อให้ให้ยายทำให้ใช่ไหมเออเออ เออ เออ เอามือมา ยาย
<laughs>
จับเอว ใจลงมา
จะดึงออกอยู่ค่ะ แต่ว่ามันอันน้องไม่ให้ดึง
หน้าไก่งงหน้าไก่งงหน้าไก่งงไอชง
ไป
ตุเปียกเจ้าตุเปียก
ฮู้
เสียตุเปียกเสียตุเปียกเสียตุเปียก ตับเต่า
ออกมาออกมา
ออกลูกข้างหลัง โอ้แม่อีหยา
โอ้ สุดยอดเลย
อ้อแมงกีนูนแมงกีนูนแมงกีนูนต้นบากเคียบต้นบากเคียบต้นบากเคียบ
ฝน <laughs> จ้า
ค่ะค่ะ มือมือ
<laughs> มือ มือ
เออเก่งจังเลยเมื่อวานนี้พาไปเดินเล่นแล้วไปจับมือพี่เขา
เออ
ไปเดใส่เลยดิขอจับมือ อืม อืม พี่เอพี่อะไรนะพี่วายโยกับพี่อาโป
<laughs> อืม
หนูจะไปเล่นน้ำอยู่ส่วนกลางนะ
ให้นาอาดมาก่อนยังค่อยเห็นเป้าอันนี้
อุ้ยเจ้าไอ้เบิ้งไปไปยังเลยใส่ปากเป้าของเศร้าแดงนึง
บ่
เขาเล่นน้ำไม่ได้หันหรอกเศร้า ใช้ปากเป่าเลย เกือบเหมือดลมเลย
ก็จะเห็นความซนๆความน่ารักน่ารักนะครับของน้องพลอยน้องเพชรทั้งคู่ <laughs> แฟนคลับก็อมยิ้มทุกวันนะครับแอดมินเชื่อว่าหลายๆคนนะครับรอรอที่จะอัปเดตรอที่จะเห็นน้องพลอยน้องเพชรนะครับในทุกๆเช้าหรือว่าทุกๆวันแอดมินก็พยายามที่จะมาอัปเดตนะครับให้ได้เห็นกันนะครับ แฟนคลับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และนี่อีกหนึ่งคลิปนะครับที่มาอัปเดตให้กับแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ